อ่าฮะ เนเมเหรอ
刃語れど
เนเมมันจะเป็น
主任に口なし。
Resonance ได้ซึ่ง Resonance แม่งมียูวาน
私は化け物なのでしょうか。
Resonance มันมียูวานเว้ยแล้วแบบ ยูวานอ่ะมันสุ่มยิงกบเราทิ้งได้อะ เออเพราะงั้นก็คงต้องกลัวมันหน่อยละ frontline คงไม่เอา curve แรกอ่ะ
この幸せは栄誉に勝る。
อือฮึ ค่อยค่อยไปแปะตอน turn สี่ที่ลงกบไปแล้วก็ได้ อืม โอเคทีนี้อู้นั่นไงขนนกที่เขาอยากได้ โอเค ดูทรงแล้วเขาคงเป็น puppet แล้วนะ puppet เนเม แล้ว ผมไม่มีโอกาสแปะ frontline เอาไว้บนบอร์ดแฮะ
糸をこうして巻き巻き作りますよ。
อืม ผมคงต้องรอแบบ
人呼んでさすらいの旅ガエル。
curve ห้าเลยมั้งถ้าเกิดว่า
触らない。
静か。
จะแปะ frontline อ่ะ เออคงไม่ทันกินแล้วเพราะงั้น เล่น buff ขนนกไปอย่างเดียวแล้วก็ตีหน้าตีหน้าตีหน้าแม่งเลยน่าจะง่ายกว่า ไงทำไงมีมุกเนียหรือว่าอะไรมาลบเอฟเฟกต์เปล่า ถ้าไม่มีก็คือจะโดนตีหน้ายับยับเลยนะ
Very cutie。
อ่าฮะ
作りますよ。
นี่ Potent Entity ว่าไงดีผมว่า ผมว่าเอายายเด็กนี่ออกไปก่อนก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่านะ แล้วก็ขนนกเนี่ยค่อยไป buff ทีหลังเอาแปะ frontline ตอนนี้ได้แปะ Forged Weaponry ตอนนี้ได้อ่าฮะเพราะงั้นเอาอันนี้ออกไปก่อน
触らない。おお、
แปะ frontline buff Forged
ショック。
ゆるりとね。静かな旅。
Weaponry อ่าฮะ ปั๊มกบให้ตัวใหญ่ที่สุด ไอตัวเด็กเปรตนั้นมันลด stat ตัวเองเอ้ยลด stat ตัวมอนฝั่งเราได้เพราะงั้นการปล่อยมันไว้ก็คงไม่ใช่เรื่องดี <laughs> นะอะไรประมาณนั้น
僕はここだ。世界は彼方だ。好きではありません。
ลิเชน่าตัวนั้นมันจะไปทันกินเหรอวะ
壊れるほど震えて。
มันช้ามากเลยนะ
作りますよ。
ไอลิเชน่าตัวนี้เนี่ย โอฟ ซ่า กบอีกตัวแล้วกัน <laughs> กบอีกตัวแล้วกันเนาะ
人呼んでさすらいの旅ガエル。
覚悟しなさい。
เออ แล้วก็
自分探しの旅とね。
ตีหน้า
静か静かな旅。
แล้วปล่อยซะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ถ้าเขาไม่มีลิเชน่าก็เอ้ยถ้าเขาไม่มีไอ้มุกเนียก็นั่นแหละนะ
私より強いですよ。
จีจี อ่าฮะ dragon dragon dragon
刃語れば
ไหนดูซิ
死人に口なし。
เราจะทันกินเขาไหม
飛翔の戦場、竜も起きるか。
จะยังไงก็ตามแต่เราเก็บ Angel Blessing เอาไว้ได้ สำหรับ curve 4ถ้าเกิดว่าอยากจั่วอยากอะไรอะนะ แต่มือนี้ไม่ค่อยดีเลย ไม่มีการ์ด tutor อะไรสักใบ อยู่บนมือเลย ถ้าเกิดว่าจั่วไม่ได้การ์ด tutor ตอนช่วง turn ของเราเนี่ย
めでたいな。
curve 1 curve 2เนี่ยก็คือแตกแต่ก็คือการ์ด tutor มาแล้ว
尋常に。
GG เตรียมเจอได้เลย เตรียมเจอได้เลย Lightning Velociraptor เหรอ โอ้ โอ้เขาเป็นไอ้นั่นเขาเป็น Netera Dragon แต่จะเป็นคลาสสิก Netera Dragon หรือว่าจะเป็น Netera Dragon ยุคล่าสุดนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มี Steel Cap มาด้วย turn หน้าผมจะโดน4 damage สินะ
人呼んでさすらいの旅が静かな旅だ。
ว่าไง
影とはすでにそこにあるもの。
อีโว เฮ้ย
覚悟しなさい。
ผมอาจจะรอดนะเนี่ย เดี๋ยวนะ
自分探しの旅ってやつさ。
อ่าฮะ ถ้าผม buff ไปเนี่ย ตัวกบเนี่ยมันจะเป็น stat เท่าไหร่นะ8ใช่ปะพลังโจมตี8 9แล้วก็ turn หน้าตีได้2ครั้ง ถ้าเขาไม่มีสุ่มฆ่าหรือสุ่ม banish สักอย่างหนึ่ง กบเราก็รอดแล้วก็ตีเบิ้ลได้ตอน curve 5แต่ถ้าเขามีคือเราแพ้เลย อันนี้ก็คือมาวัดดวงกันเลย
ゆるりとね。
damage เขาไม่น่าพอด้วย
静かな旅だ。
4 5 6 7 8 EVO เป็น90 10 damage แล้วเขาจะหาอีก4 damage จากไหน
命は枯れる。
ไม่มีใช่ปะ
私が枯らす。
เนี่ยต้องลงไวดี้
高くつくぞ。
อีกตัวหนึ่งมาเป็น tempo เนี่ย
あいにく加減は苦手でね。
งั้นยังไง turn หน้าเราก็ชนะแล้วอะ <laughs> ตีเบิ้ลเอา นี่เลย
ゆるりとね。
เอื้อ
ゆるりとね。
เออ
血を止め
น่าเกลียดปะน่าเกลียดไหมกบ curve 3เนี่ย น่าเกลียดเนาะ มันต่อกับขนนกได้พอดีเป๊ะเลยอะ
残して3年。
แล้วที่เห็นไปทั้งหมดเนี่ยก็คือ gameplay ของ deck นี้นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Ambush Royal เวอร์ชัน Original ด้วยนะ ซึ่ง deck นี้นะครับมีแกนหลักก็คือ Vagabond Frog นะที่การ์ดใบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เคยถูก nerf ด้วยนะ จาก cost 3เป็น cost 4นะครับถูก nerf อยู่นานเลย เพิ่งได้ปลดมาเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองนะครับ ตัวมันเองเนี่ยถามว่าเก่งยังไงทำไมถึงเคยโดน nerf ตัวมันเนี่ยบอกว่าเป็น cost 3 stat 1 2 EVO เป็น 3 4นะครับ แล้วก็ในตอนจบ turn ของเราเนี่ย ตัวมันเนี่ยจะได้รับ Ambush ด้วย ก็คือเสก Ambush ให้ตัวเองทุกครั้งตอนจบ turn เลยนะครับAmbush เนี่ยเป็นสถานะที่เวลาที่ follower นั้นอยู่ในสถานะนี้เนี่ยอีกฝั่งไม่สามารถที่จะเอามอนตีใส่ได้ แล้วก็อีกฝั่งเนี่ยไม่สามารถที่จะ target effect หรือว่า spell damage หรือว่าอะไรพวกนั้นเนี่ยใส่มันได้เลยนะครับ ทำให้ตัวมันเองเนี่ยเก่งมากๆเลยเนาะก็คือแบบเข้าไปหลบแล้วก็ turn หน้าออกมาตีได้อีกอะไรแบบนั้นนะครับทำให้เวลาที่จะฆ่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะต้องใช้เอฟเฟกต์ประเภทแบบสุ่มยิง damage สุ่ม banish สุ่มฆ่าอะไรแบบนั้นหรือว่า AOE effect อะไรพวกนั้นนะครับมันถึงจะแบบโดนฆ่าไปได้เนาะการ์ดใบนี้ก็เลยเก่งมากในยุคแรกนะครับเพราะว่ายุคแรกของเกมเนี่ยอย่างในตอนช่วง Tempest of God เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีการ์ด removal ที่มันเก่งๆเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะมันเลยโดน nerf ไปเป็น cost 4นะครับแล้วถามว่าในตอนยุคนี้เนี่ยที่มันโดนปลดมาเป็น cost 3เนี่ยมันก็ยังเก่งอยู่ไหมก็ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะครับแถมเล่นกับการ์ดใหม่ได้ดีด้วยไม่ว่าจะเป็น Proven Methodology หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Angel Grace ใบนี้นะครับซึ่งไอ้2ใบนี้เนี่ยอย่าง Proven เนี่ยก็เป็นตัวที่ search มันได้เนาะ search มาแล้วเนี่ยมันจะให้มันได้บวก2บวก2ด้วยนะครับมันก็จะกลายเป็น stat จ่าย3แล้วได้3 4 <laughs> จ่าย3แล้วได้3 4อะคุณ over stat มากเลยนะซึ่งตัวมันเป็น officer เนาะไอตัวการ์ดใบนี้มันเลยดึงได้นะครับอะไรแบบนั้นเนาะแล้วทีนี้เนี่ยในตอน curve 3อะนะเวลาคุณลง Vagabond Fox ไปแล้วอะในตอน curve 4คุณสามารถที่จะจ่าย Enhance 4ให้มันได้บวก3บวก3แล้วตีข้ามโล่ได้ด้วยนะครับอีกฝั่งโล่เยอะแค่ไหนไอ้นี่ตีข้ามได้เลยเนาะเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากนะครับแล้วตอนที่มัน buff ไปแล้วเนี่ยตัวมันจาก stat 3 4มันก็จะกลายเป็น stat 6 7ด้วยนะแล้วถ้าเกิดว่าเป็น turn ที่คุณ EVO ได้ตัวมันจะกลายเป็น stat 8 9เลยนะครับเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากเลยนะแถมในตอน curve 5มันมีตีเบิลอีก คือแปะตีเบิลไปในตอน curve 5ก็คือฆ่าอีกฝั่งได้เลยเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากน่าเกลียดมากเก่งมากอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่ถามว่าในยุคนี้เนี่ยมันยังโอเคเหมือนเมื่อก่อนไหมมันยังสู้ meta อะไรได้ไหมนะครับก็ไม่ได้สู้ meta ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่า deck มันเนี่ยก็ต้องอาศัยการเซตอยู่นะ มันเซตตัวได้ค่อนข้างที่จะช้าด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับต้อง buff ต้องนั่นต้องนี้ให้มันไม่เหมือนกับไอ้มิสโทรินาเบเลียนอะไรพวกนั้นนะซึ่งเบเลียนเนี่ยมันเล่นได้ง่ายกว่านะรอแค่ curve 6แล้วก็ลงมา OTK อีกฝั่งได้เลยอะไรพวกนั้นนะครับแต่ deck นี้เนี่ยมันต้องเซตหลาย turn มันเลยแบบถ้าเกิดว่ากบโดนฆ่าไปมันก็เป๋ไปเลยนะครับอาจจะกดยอมได้เลยอะไรพวกนั้นนะ deck นี้มันก็ประมาณนี้นะแล้วก็แกนหลักของมันเนี่ยหลักๆก็จะมีProven Methodology ตัวกบมันเอง ตัวขนนกแล้วก็ตัวตีเบิลนะครับประมาณนี้ ประมาณ4ใบเนี่ยเนาะไอ้นี้ก็ของแถมนะครับก็ติวเตอร์ได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ stat เหมือนไอ้ตัว Proven Methodology นะแล้วก็ไอ้ใน deck นี้เนี่ยผมใส่เมอร์เวเล่มาด้วยนะครับให้มันเป็น option เสริมใน deck นะเผื่อว่าถ้าเกิดว่าแบบกบมันตายหรือว่าหากบไม่เจออะไรแบบนี้เนี่ยก็เล่นเป็นเมอร์เวเล่ buff stat ไปอะไรประมาณนั้นนะถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับคุณสามารถที่จะถอดเมอร์เวเล่ออกแล้วก็ไปใส่การ์ดใบอื่นอาจจะดีกว่าก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับไอ้ deck Ambush Royal อันนี้นะ deck อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะ craft มาเล่นก็โอเคอยู่นะครับเพราะว่า legend ใน deck นี้เนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นไอ้ปราสาทนี้ด้วยหรือว่าเมอร์เวเล่ด้วยหรือว่าเบอร์เบรกด้วยมันเป็นแค่ option เสริมอะไรพวกนั้นนะครับหลักๆมีแค่พูเว่นอะเนาะแล้วก็กบนะครับที่สำคัญ ประมาณนั้นนะแล้วก็ไอ้นี้ด้วยแล้วก็ไอ้นี้ด้วยที่สำคัญนะครับ deck มันเลยค่อนข้างที่จะถูกเนาะถ้าเกิดว่าอยากทำมาเล่นขำๆก็ได้นะครับโอเคอยู่เนาะ deck นี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกด Subscribe ด้วยเนาะแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้นะแล้วก็อยากให้channel นี้เนี่ยมันถึง 1,000 sub สักทีนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนาะก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ